สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยนะครับผม หวยฮานอยสุดแยกนะครับผม สุดแยกสี่นอย วันที่ สิบเก้า เดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับ มาเริ่มจากฮานอยแรกกันก่อนนะครับผมเป็นฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยเฉพาะกิจเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ผมให้หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามก็จะมีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งหก ส่วนสามนะนะครับก็จะมีสามแปด อ่ะสามเก้าแล้วก็สามหก ในส่วนของตัวกันก็จะมีหนึ่งห้า สามห้า หนึ่งศูนย์แล้วก็สามศูนย์ ตัวฟันนะครับ ตัวฟันนะผมผมคิดว่าสามนะ อ่าผมคิดว่าสามนะก็จะมีสามแปด สามเก้า สามหกแล้วก็หนึ่งเก้านะ สามแปด สามเก้า สามหก หนึ่งเก้าอ่ะโอเค ก็ลองดูครับผมว่าจะมาไหม สามจะมาไหม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้เด่น วันนี้นะครับผมเจ็ดกับเก้านะ เจ็ดกับเก้าก็จะมีเก้าสี่ เก้าสี่ เก้าหก เก้าหนึ่ง ส่วนเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ในส่วนของตัวกันก็จะมีเก้าสาม เจ็ดสาม เก้าสอง เจ็ดสองนี่ออกไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้ออกเจ็ดสอง เจ็ดสองสองเจ็ด เอาเก้าห้าเลยครับผม เก้าห้าเลยเนาะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขเก้า ฟันเก้านะครับเก้าสี่เก้าหกเก้าหนึ่ง เก้าสี่เก้าหกเก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ด หนึ่งครับผม เก้าสี่เก้าหกเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ หวยฮานอยปกตินะครับผม ฮานอยปกติเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ผมให้เจ็ดกับเก้านะ เจ็ดกับเก้านะครับก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง ส่วนเก้านะครับก็จะมีเก้าสี่ เก้าสามแล้วก็เก้าหนึ่ง ตัวกันนะครับก็จะมีเจ็ดสอง เก้าสอง เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะครับผม ตัวฟันนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดมากกว่า ฟันเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเก้าเอาเอาอีกตัวหนึ่งเนาะเอาเป็นเก้าหนึ่งนะ นะเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าสี่ เก้าหนึ่งอ่ะโอเค โอเคครับผมก็ ขอให้มีขอให้มา ผมอ่าผมว่านะผมว่าหวยลาวกับหวยหวยฮานอยปกตินะ ต้องออกคล้ายๆกันแหละ ไม่เชื่อก็ลองดูนะวันนี้นะ ต้องออกคล้ายๆกันแน่นอน สำหรับฮานอยปกติก็จบไปแล้วครับผมต่อไปเรามาดูฮานอยสุดท้ายกัน ฮานอยสุดท้าย วี ไอ พี แปดกับเก้านะครับแปดสี่ แปดสี่แปดห้า แล้วก็แปดศูนย์ แปดสี่แปดห้าแปดศูนย์เก้าเนาะก็จะมีเก้าสี่ อ่ะเก้าห้าแล้วก็เก้าศูนย์ สำหรับตัวกันก็จะมีแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง แปดสามแล้วก็เก้าสาม ในส่วนของตัวฟันนะครับก็ตัวนี้ ผมคิดว่าเก้านะ ผมคิดว่าเก้านะครับวันนี้ ตัวเน้นนะครับก็จะมีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าศูนย์ แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าศูนย์ แปดสี่แล้วก็แปดห้านะครับผม อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผม วันนี้ตัวเลขก็สูงเลยเนาะเจ็ดแปดเก้านะ สูงเลยเจ็ดแปดเก้า สามห้าน้อยส่วนมากก็มีแต่เจ็ดกับส่วนมากนะครับก็มีเจ็ดมีแปดแล้วก็มีเก้านะ จับสูงเลย สำหรับแนวทางก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ